ในช่วงสงครามโลกครั้งที่2กองทัพไทยมีแผนลับที่น่าตกใจ คือใช้เครื่องบินผีเสื้อขนาดจิ๋วทิ้งระเบิดใส่ศัตรูจริงๆ เครื่องบินผีเสื้อหรือ Tiger Moth นี้เป็นเครื่องฝึกบินแบบ2ที่นั่งที่มีน้ำหนักเพียง 800 กิโลกรัม แต่สิ่งที่น่าแปลกใจคือกองทัพอากาศไทยสามารถดัดแปลงให้มันทิ้งระเบิดได้ด้วย หลักการก็ง่ายๆ คือติดระเบิดขนาดเล็กไว้ใต้ปีก แล้วให้นักบินบังคับทิ้งด้วยตัวเอง ถึงแม้จะดูไม่น่าเกรงขามเมื่อเทียบกับเครื่องบินบอมเบอร์ขนาดใหญ่ แต่ Tiger Moth กลับมีข้อดีคือ บินเงียบและยากต่อการสังเกต ในปี 2484 กองทัพไทยมี Tiger Moth ทั้งหมด 12 ลำที่ใช้ในภารกิจนี้ ความเร็วสูงสุดของมันอยู่ที่ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งช้ากว่าเครื่องบินรบสมัยนั้นมาก แต่ด้วยขนาดเล็กและการบินเงียบทำให้มันเหมาะกับการโจมตีแบบเซอร์ไพรส์ในยามค่ำคืน นักประวัติศาสตร์การบินระบุว่านี่เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ที่สร้างสรรค์ที่สุดของกองทัพไทยในสงครามโลกครั้งที่2การใช้เครื่องบินขนาดเล็กเช่นนี้ แสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น และการปรับตัวของกองทัพไทย เมื่อเผชิญกับข้อจำกัดด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามช่องไว้ดูได้เลยครับ